โอ้ เรามาจากรับลูกแล้วนะคะ นี่ก็ กี่รถแล้วเนี่ย สองรถแล้วละมั้ง ก็กายเอา คันที่พ่อเคยเทไว้นะ เอาเลาะๆน้อยๆ ไม่ได้เอาเยอะนะ วันนี้ก็ งดงานช่าง1 วันนะ รับงานนอกก่อน เปลี่ยนเสื้ออยู่ผู้เดียว
อะไร
ข้าวฟ่าง
ฮะ
ข้าวฟ่าง
ไปมา
มาแล้ว รถใกล้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับ
รถที่3
แล้วจะเก็บไปจากนู้นมาเทนี้
เอาจากไหน
จากนู้นมาเทตรงนี้
อ๋อ ไปเอาจากนู่นมาเทตรงนี้ เทกลบตรงนี้นี่นะที่มันต่ำนี่นะ
เทแล้วกระจกตรงนี้ต่างวางนี่
อ๋อ
ถ้าทำอย่างนั้นไม่ไปเอามาข้างในพ่อ
ข้างในก็ได้
เอาข้างในปุ๊บเอามาเทตรงนี้ แล้วตรงนี้ไม่ต้องโกยขึ้นรถโกยใส่นี่เลยมันค่อยไม่ได้ทำเยอะ
นั่นแหละ
แล้วก็ตักมาเทตรงนี้แล้วก็ตรงนี้มาเทนี่เหมือนเดิม
จกแล้ว จกแล้ว
ฮะ
จกแล้ว
ยกไปแล้ว
จกแล้ว
โอ้ งานหลวงงานหลวง
<laughs> ไม่มันโกยข้ามได้นะนี่ ตรงนี้นี่
นั่นแหละ
ถ้าจะเทอย่างนั้นใช่ไหมล่ะถ้าสมมติว่าเนาะ
นั่นแหละ นั่นแหละจ้าจ้า
ทำเวลาแล้ว
อันนี้รถละเท่าไหร่คะเนี่ย
รถ500
รถละ500
หน้าฝนเนาะ
โอ้หนาฝน
หกหล่อ1,000
แบกว่าแบกนะเนี่ย ปิ๊ก
อ๋อ
ปิ๊กแม่
เต็มกองเลยเต็มกองเลย
โอ้ยเต็มกองเลยปุ่นนะ นายหนาว่าเจ้านี่จะเป็นนายหนาวะ
เป็นผู้แก่ตัวเลย
เอาผู้แจกตัว ปิ๊กแม่ ล่ะไอ้สัสละ เอาไปว่าได้วะนี่ครับโอ้โอ้
รอเลยครับ
ไอ้ชไอ้ชไอ้ช ดูนะถอย อันนี้ออกจากอู่ช่างนกนะครับ เอ้า เจ้าของรถไม่อยู่นะ เจ้าของรถไปทำงาน เราเอารถเขามา รับจ้างนะ เพราะรถตัวเองยังไม่เสร็จนะ พ้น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  ไป หน้าไปเลย เดินหน้าไปหักมุม พวงมาลัย power อันนี้ก็ไกล เอาตรงทางที่รถเกี่ยวลงนะคะนี่ ปาดปาดเอาแต่หน้าดิน ข้างๆนี้ก็ปาดปาดเอานะฮะ
ใส่ท้ายใส่ท้ายมันจะพอ
ติดบ่จะว่าหมองหันติดได้หัน
จะรับเจ้าในไทยกินไป
กระทันรัด
บอกให้เขาขอว่าอะไรเขาขออะไรดิ
เออแมน ไปไกลแท้พี่น้อง
โอ้ ว้าวคุณเหรอ เอาเชือกไหม
แรงจัด แรงจัด
ไปนะไปกันไรนี่
โอ้ ถอยยาวเลยครับถอยยาวเลย พอ จะได้ตัดอีกแล้วค่ะเห็นไหมมันก้มแล้ว มันจะตาย ตัดเอาอีก มันสวยเกินไป
มันไก่ขอกเกินสิล่ะ
ติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้วครับติดแล้ว ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วครับ
ดีดขึ้นเลยดีดขึ้นเลย
ไปแล้วโย่โย่ <laughs> โย่ ต้องโย่
จับแล้ว ลงลงลง
ไม่ลงหรอก
ผมก็ลงแล้ว โว้ยโว้ย
แล้วลงเร็ว โอ้
มันลงแล้วสะพานไม้เข้ามาข้างใน
ดึงฝาท้ายเข้าไปข้างในเหรอ
ดีดพี่นกจะดีดบ่
เอาเดี๋ยวเรา
พอ
สิขึ้นบ่ เอาเลยโอ้
เอา
เอาเลย โอ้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 ช่างนกดีดก็ บ่คืนครับบ่คืน อุตส่าห์ดีดแล้วนะนี่ โอ้ ช่างรู้ใจเมียเหลือเกินช็อตเด็ด <laughs> ช่างรู้ใจเมียเหลือเกิน ได้แล้วหนึ่งช็อต ตอนนี้บ่าววุฒิกำลังเหรียญหาไม้นะครับ เหรียญหาไม้ครับ <laughs> ตกหลุมอัน มันมีหลุมอยู่แล้วนะตรงนี้นะมันมีหลุมมันมีน้ำอยู่แล้วนะ เดี๋ยวรอแล้วรอไม้ก่อน ไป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 
ยางไหนไม่ยาง
<laughs> ดัน
มาลองถ่ายผม ไปเอา
เอาเลยยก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 
ถ้าตอนนี้ไม่ขึ้น
โอ้สร้างยิงมาแล้วทำไมไม่เอารถมา <laughs> ไม่เอาแมคโครมา มาแล้วครับรวงพลังสามนาย หมดกัดหมดกัดเออไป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  ไป
มาที่บ้าน ไอ้แกดักบังเนี่ยมา มา แกได้เป็นจอเลย ยี่ห้ออะไรเซอร์เนี่ย มอน
โอ้ ต้องให้ถึงมือช่างยิง
นี่ไงบอกให้พี่นกยกล้อสองล้อมาดูดิ
เออยกแล้วสองล้อนะ ยกสองล้อให้ดูแล้วมาดูเร็วๆ
เดี๋ยวไม่ใช่ยางบ้าเป็นยางซิ
ยางซิ่ง เดี๋ยวเจอยางผมเดี๋ยวเจอยางผม
วิบากโรแมนต์ดาวจะมา
<laughs> ของผมดำไม่ได้นั่นยังทำไม่เสร็จ
ยางวิ่งเร็วไม่ใช่ยางปืน
เฮ้ยมาเพลงอะไร เอา บะอุใจ มามาดูเลย
ให้ดันดากไหม มารอลุ้นครับ ไปครับไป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  ฮู้ อย่างฮาทุกคน